เธอหุ่นดีอยู่เด้
สวัสดีค่ะมื้อนี้เด้อค่ะมาพบกับนิเศรษฐีนาคราชเด้อค่ะมื้อนี้เด้อค่ะน้องนิสิพามากินข้าวแซ่บๆเลยค่ะอยู่ร้านอ่าตำกระเทยค่ะอยู่บุรีรัมย์เด้อค่ะอันนี้มื้อนี้ก็มานำอ่าสุดสวยค่ะ ได้ยีลองชิมเบิ่งเด้อค่ะว่าแซ่บบ่แต่กินก็ยีอิ่มแล้วล่ะหัวแต่ถ่ายค่ะ
หัวได้ขึ้นได้
หัวแต่คิดได้ค่ะคิดพ้อค่ะ
พอ เอฟ ซี
พ้อ เอฟ ซี ค่ะ อันนี้ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนเด้อค่ะ อืม แซ่บคัก อันนี้นะคะ นางงามจักรยานกินค่ะ ว่าตาเหลียกคักแท้ค่ะ เบิงซังค่ะมาสองคน อลังการค่ะ
ซุป
ซุปหยัง
ซุปหน่อไม้
ซุปหน่อไม้ อันนี้เหลา
แต่ชื่อชื่อที่ร้านก็ซุปหน่อกระเทยนะคะ
หน่อกระเทยใช่ไหมคะ แซ่บไหมเนาะ อืม
กินกับผัก
ว่าค่อยกินเท่าใดเลยเนาะคำใหญ่นี่เนาะ
สมผักกับนี้
กินแล้ว เรียกตาใส่กล้องได้จ้ะ อืม
อืมอืม
อันนี้ขนมจีนค่ะ
จะชิม
เออ เอาก้อนใหญ่ๆดู เดี๋ยวให้นางกินเบิ่งเด้อค่ะ มันสิแซ่บบ่ผู้น้อยๆกินเบิดเลยค่ะ อันนี้น้ำยานะคะ
กะทิ กะทิตีนไก่
เอากิน
ลองชิมให้ดูก่อนนะคะ
ค่ะ
มีถั่วฝักยาวด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่
แซ่บบ่
หอม
โอเค
อร่อยคนนี้ค่ะ
ร้านตำกระเทยเด้อค่ะ พิกัดวงเวียนช้างนะคะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์นะคะ แซ่บค่ะ
แซ่บลืมผัว
อันนี้ปีกค่ะ ปีกไก่ เดี๋ยวกินมันก่อนเด้อค่ะแซ่บบ่ อืม รสชาติใช้ได้ กินกับตำบักหุ่ง จั่งใดกินเบิดค่ะ นางงามจักรยานลูกสั่งมาหลายโพดต้องให้เบิ่งอันนี้ค่ะ นางกินอีกแล้วนะจ๊ะ กินหมดไหมคะคุณน้อง
หมด
เบิดประสัท
เบิ่งเบิ่งกุ้งตัวใหญ่ๆพี่น้อง
มีเบอร์โทรไหมคะ เบอร์โทรสำรองค่ะ
มีค่ะ
เวลาที่โทรสั่งล่วงหน้าอหย่างเกาะ เบอร์โทรหยัง
โทรจองแล้ว
เบอร์โทรหยังค่ะ เดี๋ยวสักครู่นะคะ
ก็ได้สดบ่
ไม่ได้ไลฟ์สดค่ะ YouTube เลยค่ะ ค่ะ อ่ะ บอกเขาหน่อยนะคะ นี่นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ สั่งจองล่วงหน้าค่ะ ตำกระเทยบุรีรัมย์นะคะ ผู้ใดเด้อค่ะ สนใจเด้อค่ะ นี่ปลาร้าขายค่ะ ขวดละทำไมไม่รู้ค่ะ โทรเองนะคะ ขวดเจ้าบาทน้องอบ เจ็ดสิบห้าบาทนะคะ
สมาชิกอยู่ที่หกสิบห้าบาทสามขวดร้อยแปดสิบ
โอเคค่ะ ถ้าลูกค้าเด้อค่ะ สนใจเด้อค่ะ ยืดผมทำสี สปาผมเซตซอยนะคะ อ่า ทักมาได้เด้อค่ะ เสริมสวยนิบิวตี้นาโพนะคะร้านเราเปิด
เออ
เก้าโมงถึง สองทุ่มนะคะ ถ้าลูกค้าท่านสนใจสั่งจองล่วงหน้านะคะ หนึ่งวันนะคะ ต้องจองคิวนะคะ ไม่จองคิวบ่ได้เฮ็ดเด้อค่ะ เพราะว่าสั่งนอนตื่นสวยค่ะ แล้วก็คิวหลายพร้อม เอ่อ เดี๋ยวขออนุญาตพักก่อนนะคะ ถ้าผู้ใดเด้อค่ะ อยาก อ่า ถูกหวยหรือมีโชคนะคะ ให้ทุกคนนะคะ แนะนำนะคะ ปล่อยปลาไหลเด้อค่ะ ปล่อยปลาไหลจักเกาโตค่ะ ถ้าว่าเกา ถ้าปล่อยแล้วก็ชีวิตก็จิดีขึ้นค่ะ ราบรื่นแล้วก็ปีนี้นะคะ เป็นปีมังกรทอง ทุกคนจะร่ำรวยเงินทอง เพราะว่าปีมังกรทองนี้นะคะ คาบเงินคาบทองเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดอยากมีโชคก็
เราต้อง
อ่า
ขี่มังกร
เอาขี่มังกรใช่ไหมคะ แนะนำนะคะ ให้สวดมนต์นะคะ แล้วก็ทำ ทำบุญนะคะ กับพ่อกับแม่นะคะ ไม่ต้องทำกับวัดมากมายนะคะ เพราะว่า อ่า เฮ็ดกับบ้านได้หลายกว่าค่ะ ก็ขอให้ทุกคนด้วยค่ะ โชคดีนะคะ ก็ขอฝากติดตามช่อง YouTube นะคะ นิเศรษฐีนาคราชนี่เด้อค่ะ เว้นวรรคนิดนึงแล้วก็เศรษฐีนาคราชเด้อค่ะ ถ้าผู้ใดติดตามแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภ มีเฮงรวยๆทุกคนค่ะ มีแต่ความสุข คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวัง คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทองเด้อค่ะ จั่งใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ติดตามช่อง YouTube น้องนิเด้อค่ะ อ่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ